ป้ายยา Flash Toy สำหรับสายชอบส่งของ บอกต่อโดยคุณบุ๋มบิ๋มและมารีวิวเองด้วยนะครับ เชิญติดตามกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีของมาป้ายยาอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบส่งพัสดุหรือเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์นะคะ นั่นก็คือ เครื่องปริ้นนะคะ เครื่องปริ้นขนาดเล็กสำหรับแม่ค้าออนไลน์ค่ะ เป็นเครื่องปริ้นของ Flash Express นะคะ พอซื้อมาเนี่ยก็จะมีเครื่องนะคะ เป็นเครื่องเล็กๆแบบนี้ แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ ก็คือกระดาษปริ้นนะคะ เวลาเราใส่เนี่ยเราก็จะใส่ลงไปนะคะ สติกเกอร์มันจะหงายขึ้นนะคะ พอเราใส่สติกเกอร์เสร็จเราก็ปิด นึกถึงว่าเวลาเป็นม้วนสกอตเทปนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ สมมุติว่าเป็นม้วนสกอตเทปเนี่ย ก็ให้เอาม้วนนั้นใส่เข้าไป เป็นแบบตั้งๆเลยนะคะ ใส่เข้าไป แล้วเวลาเราแกะออกเนี่ย ไอ้กาว สมมุติว่าเราเอาวางเป็นเหมือนวงล้ออย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราดึง ตัวสกอตเทปออกเนี่ย ตัวกาวก็จะอยู่ด้านบนนะคะ ตัวเรียบๆก็จะอยู่ด้านล่าง พอจะนึกภาพออกไหมคะ ลักษณะการใส่ของ ม้วนสกอตเทปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เรา
17:11 นาที
ปลดล็อกหน้าจอมาค่ะ
ตอบข้อความไม่อ่านปัดขึ้นหรือลงเพื่อตัวอักษรตัวอักษรกับ
เดี๋ยวเราจะปรับความเร็วก่อนนะคะ
ความเร็วการพูด1 95 90 80 80%ค้นหาหน้าที่2จาก5สามารถปรับได้ กดเพื่อเปิดสปอตไลท์ใช้1นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
เราก็จะกดปุ่มเปิดเครื่องนะคะ ตอนนี้ก็ได้กดแล้ว คือในเครื่องเนี่ยจะมีแค่ปุ่มเดียวนะคะ คือปุ่มเปิดปิด แล้วก็จะมีแค่รูชาร์จแบต เท่านั้นนะคะ สายชาร์จเขาก็แถมมาให้นะคะ แต่ไม่มีหัวอะแดปเตอร์ต้องไปหาเองนะคะ เข้า Flash Express ค่ะ
YouTube Facebook TikTok ค้นหาเปเร่ค้นหาหน้าที่2จาก5สามารถปรับได้นะครับ Google เราลูคัตเดอร์ลิงก์ไอราแฟลชเอ็กซ์เพรสรายการ
นี่ค่ะ
เตือนไม่ว่าจะอนุญาตให้ใช้ข้อมูลไม่ต้องติดตามปุ่มตั้งค่า
ก่อนที่เราจะเข้า
ปุ่มตั้งค่าปุ่มไม่ต้องติดตามปุ่ม
Flash Express ได้เนี่ย เราต้องสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะคะโดยโหลด Flash มานะคะ
ค้นหาบาร์เลเบลส่งพัสดุของฉันแท็บ2จาก 5
และเราจะปริ้นค่ะวันนี้นะคะ จะส่งพัสดุให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ
เค ขาบาร์เลเบลพัสดุของฉันส่งพัสดุแท็บ3จาก5
ค่ะ เราก็กดคำว่า
ไรเรดาแท็บเลือกอยู่ส่งพัสดุของฉันแท็บ2จาก 5เลือกอยู่ส่งพัสดุแท็บ3จาก 5
ส่งพัสดุนะคะ แล้วเราไปหาคำว่า
รายการพัสดุมีปัญหาปุ่มเรียกพนักงานเข้ารับพัสดุส่งเรียกประวัติกับแฟลชโอยเร่งบาร์โค้ดเล็กแบบชุดปุ่มเร่งบาร์โค้ดเล็กปุ่ม
print barcode print barcode เล็กนี่นะคะ
ช่องป้อนข้อความ
จริงๆอ่ะเราจะ
แต่2ครั้งเพื่อแก้ไขใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
ก๊อปมาจากที่อื่นแล้วเรามาวางนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นว่าคุณต้องการให้ Flash Express วางหรือไม่นะคะ แต่ถ้าเราพิมพ์ด้วยเสียงหรือจัดบรรทัดไม่เรียบร้อยเนี่ย มันจะวางให้เราไม่ได้นะคะ มันจะไม่สมบูรณ์ เป็นไม่ได้นะคะ อยากให้ทุกคนค่อยๆพิมพ์แล้วก็ขึ้นบรรทัดดีๆหน่อยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นพอวางเสร็จ หรือบางคนได้ส่งไปแล้วหลายๆครั้งเนี่ย มันจะมี
17:12 นาที
สมุดที่อยู่ให้เรากดบันทึกได้นะ คะ ถ้าเราส่งหาคนนั้นบ่อยๆเนี่ย
Flash Express บาร์ไอคอนปุ่มย้อนกลับ
ไปหาคำว่าสมุดที่อยู่นะคะของบิ
ช่องป้อนข้อความระบุที่อยู่ผู้รับช่องป้อนข้อความสองครั้งเพื่อแก้ไข
มนี่ไม่ต้องกรอกแล้วนะคะ เพราะว่ามีสมุดที่อยู่แล้วนะคะ
ดอกจันบันทึกข้อมูลหมายเหตุช่องป้อนหมายเหตุบันทึกข้อมูลที่อยู่ปุ่มดอกจันระบุโปรดเลือกตำแหน่งระบุที่อยู่ผู้รับช่องโปรดดอกจันผู้รับดอกจันเบอร์โทรศัพท์ดอกจันผู้รับช่องเลือกจากสมุดที่อยู่ปุ่ม
เนี่ยค่ะจริงๆ ถ้าเราไม่ก๊อปวางหรือไม่มีที่อยู่จริงๆเรามากรอกในช่องนี้เองก็ได้นะคะ
ตัวช่วยจำแนกที่อยู่ไม่ให้เลือกปุ่มเลือกจากสมุดผู้รับช่องดอกจัน เบอร์โทรศัพท์ดอกจันผู้รับ
ผู้รับเบอร์โทรศัพท์
ดอกจันโปรดเลือกตำแหน่งระบุที่อยู่ผู้รับดอกจันบันทึกข้อมูลหมายเหตุ
ตำแหน่งที่อยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะช้ามากนะคะ
ช่องป้อนข้อความ ตัวผู้รับช่องป้อนข้อเลือกตัวช่วยจำแนกที่อยู่ศูนย์เครื่องหมายทับตัวช่วยเลือกจากสมุดที่อยู่ปุ่ม
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกที่อยู่
ค้นหา
อาจจะได้ยินชื่อนะคะ
วิไลนางพงคุณวิไลวิไลวิไลลักษณ์สุวรรณ78ช่องถัดไปไม่ให้เลือกปุ่ม
นี่นะคะสมมุติเลือกวิไลลักษณ์นี่นะคะ
เป็นปุ่มผู้ส่งกรุณาเลือกบริการและวิธีดอกจันอาหาร
ค่ะ มันก็จะขึ้นอยู่ในเนี่ยเรียบร้อยเลยนะคะ
ฟาร์มหมูดอกจันผู้รับดอกจันสู่ดอกจันวิไลลักษณ์เลือกจากวิไลลักษณ์ดอกดอกผู้รับดอกจัน
เนี่ยนะคะ
ถัดไปไม่ให้เลือกเป็นปุ่ม
หลังจากนั้นเราก็มาเลือก
ผู้ส่ง เป็นปุ่มผู้ส่ง
ผู้ส่งก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็น
ค้นหาช่อง จันจุราผู้ทูริเฟตจันจุราชุรศัพท์คัดลอกข้อมูลผู้รับพัสดุจากช่องทางต่างๆแล้วจัดวางชื่อถัดไปไม่ให้เลือกปุ่ม
นี่นะคะ พอเราเลือกชื่อ ที่อยู่ผู้ส่งเสร็จแล้วนะคะ
เป็นปุ่มคลองหนึ่งคลองหลวงคอนโดผู้ส่ง จันจุราชุรศัพท์กรุณาเลือก บริการและวิธีการชำระ
เรามาเลือกบริการและวิธีการชำระนะคะ
เลือกวิธีการจัดส่งบาร์ไอคอนปุ่มย้อนกลับเลือกวิธีการจัดส่งเลือกได้อย่างภายในจังหวัดเดียวเลือกบริการและวิธีการชำระหัวข้อ
ตอนแรกเลือกวิธีการจัดส่งก่อนนะคะ
เลือกวิธีการจัดส่งเลือกได้อย่างเดียวดอกจันมาตรฐานภายในจังหวัดเดียวกัน1 2วันข้ามส่งตรงเวลาส่งช้าส่งฟรีค่าการจัดส่งภายในจังหวัดเดียวกัน1 2 วันข้ามจังหวัด1 ส่งภายในจังหวัดเดียวกัน1
อาจจะเลือกภายในจังหวัดนะคะ
2 วันภายในจังหวัดเดียวกัน1 2อัปเกรดบริการพัสดุที่น้ำหนัก5กิโลส่งตรงภายในเลือกวิธีบริการและเลือกวิธีการจัดส่งเลือกได้อย่างดีภายส่งพัสดุอัปเกรดวิธีชำระเงินเลือกบริการเสริมวิธีชำระเงินดอกจันบริการพิเศษ
วิธีชำระเงินนะคะ เราก็ต้องเลือกด้วยนะคะ
เลือกหลังจากที่พนักงานขนส่งรับชำระเงินโดยผู้ส่ง เลือกวิธีการชำระเงินเลือกวิธีการชำระเงินโดยผู้ส่งหลังจากที่พนักงานขนส่งรับชำระเงินโดยผู้รับหลังจากชำระเงินโดยผู้ส่ง
นะคะ เลือกชำระเงินโดยผู้ส่งหรือผู้รับก็ได้นะคะ
ชำระเงินโดยผู้ส่ง
พอเราเลือกเสร็จแล้ว
ยืนยันยืนยันปุ่มขณะที่เซฟยืนยันปุ่ม
เราก็กดยืนยันค่ะ
บัคชีทิปยืนยันยืนยันปุ่มทิปอินฟอร์ปุ่มข้อบัคชี ทิปอินฟอร์ปุ่มข้อมูลแฟลชแชร์ ยืนยันยืนยันยืนยันปุ่มแนะนำฉันซื้อปุ่มฉันไม่ต้องการปุ่มทิปอินฟอร์ปุ่มบัคชีทิปอินฟอร์ปุ่มข้อมูลแฟลชแชร์
กดยืนยันไปก่อนนะคะ อันนี้เขาจะให้เราซื้อประกันของสินค้านะคะถ้าเราไม่ซื้อเราก็ฉันไม่ต้องการนะคะถ้าเราจะซื้อเราก็กดซื้อ
แนะนำสำหรับคุณ แนะนำสำหรับคุณ ซื้อปุ่มฉันไม่ต้องการปุ่ม ซื้อปุ่มฉันไม่ต้องการปุ่ม
นี่ค่ะ
บาร์ไอคอนถัดไปปุ่มปริ้นปุ่ม
นี่ค่ะตอนนี้ข้อมูลก็เรียบร้อย เราก็กดคำว่า print เลยค่ะ
แนะนำเขตรับผิดชอบดอกจันปางหมูมือปางหมูเมืองปางหมูเมืองแม่ดอกจันที่อยู่โดยละเอียดของผู้รับปางหมูเมืองแม่ฮ่องสอน
อันนี้บางทีมันจะนี่มันจะให้เราเลือกเขตรับผิดชอบนะคะ โอเค เราเลือกแล้ว
ปิดปุ่มการตั้งค่าปุ่มเปิดบลูทูธเพื่ออนุญาตให้ Flash Express เปิดบลูทูธเพื่อการตั้งค่าปุ่มปิดปุ่มการตั้งค่าปุ่ม
จริงๆเปิดแล้วนะแต่
การตั้งค่า AirPlay
งงมากเขาไม่เห็น
บลูทูธปุ่มสวิตช์ปิดแต่สองครั้งเพื่อบลูทูธ
อ๋อลืมเปิด โอเค
Flash Express ทำงานอยู่ Flash
มาต่อนะคะ
Cellular ความแรง
เครื่องเราเปิดแล้วบลูทูธเปิดแล้วเนี่ย
กำลังค้นหาเครื่องปริ้นอาร์ทีกำลังค้นหาอาร์ทีไม่พบเครื่องกำลังค้นหาเครื่อง
มันจะเห็น
Activity Indicator in Progress Label
เนี่ย อัน นี้แสดงว่ายังไม่ได้เปิดนะคะ เราก็กดเปิดใหม่ เมื่อกี้เหมือนจะเปิดแล้ว น่าจะลืมค่ะ เปิดแล้วนะคะ
กำลังค้นหาเครื่องปริ้นกำลัง Activity Indicator in Progress กำลังค้นหากำลังค้นหา168 Cellular กำลัง Activity ไม่พบเครื่องปริ้นเชื่อมต่อเครื่องปริ้นปุ่มเชื่อมต่อไม่พบกำลังค้นหาเครื่องกำลังค้นหา Activity Indicator in Progress Label ไม่พบเชื่อมต่อปุ่ม
เอาใหม่นะคะกดปริ้นใหม่นะคะ
ถัดไปปุ่มปริ้นปุ่ม ดอกจันปังหมูเมืองปังหมูปังหมูเมืองแม่ฮ่องสอน
โอเค
168เครื่องหมาย
นี่ค่ะ พอเราเปิดบลูทูธเนี่ย
กำลังค้นหาเครื่องปริ้นอาร์ทีกำลังค้นกำลังค้นหากำลังค้นหากำลังค้นหาเครื่องแฟลชโไม่พบเครื่องปริ้นกรุณาเปิดเครื่องปริ้นใหม่อีกครั้งแฟลชโขีดล่าง
เนี่ยค่ะมันจะชื่อว่า
B8 F ไม่พบเครื่องปริ้นแฟลชขีดล่าง
ชื่อ Flash Toy เนี่ยนะคะ
B8 F ขีดล่างเบล
แล้วก็กดเข้ามาค่ะ
ไม่พบเครื่องแฟลชขีดล่าง B8 F ขีดล่าง
กดแล้วมันจะปริ้นออกมาเลยนะคะเรากดเลยค่ะ
เลือกอยู่แฟลชขีดล่าง B8 F ขีดล่างกำลังปริ้นฉบับที่1
อันนี้ก็คือ
ช่องต้น
เราจะหัน ด้านสติกเกอร์ที่มันออกมาค่ะ ตรงที่เป็นรูออกมาของกระดาษเนี่ย ไว้ ตรงข้ามกับเรานะคะไอตัวที่หันเข้าหาตัวเราเนี่ยจะคือเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ปลายที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นด้านหัวเลยนะคะ ถ้าเราติดเนี่ย มันพอมันออกมาเนี่ยเราก็ฉีกออกมา ตามรอยนี่เลยนะคะ คือมันจะเป็นเครื่องเนี่ยฉีกออกมาตามรอยเครื่องนี่แหละค่ะ มันจะมีฟัน เล็กๆเหมือนอารมณ์เหมือนใบมีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราฉีกออกมาด้านฝั่งตรงข้ามกับเราเนี่ยจะเป็นด้านหัวของ ถ้าเราจะติดให้ถูกด้านนะคะ พอเราเนี่ยเราก็จำไว้ว่าไอ้ด้านเนี่ยคือด้านหัวของกระดาษนะอะไรอย่างเงี้ยหรือจริงๆจะติดด้านไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้ซีเรียส แล้วหลังจากนั้นพอเราฉีกเนี่ยเราก็ลอกสติกเกอร์ออกแล้วก็นำไปติดที่กล่องพัสดุได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจเนี่ยสามารถทักมาถามได้เลยนะคะ เพราะพอเราฉีกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปติดที่กล่องพัสดุหลังจากนั้นเนี่ย เราก็สามารถนำไปส่งได้เลย พนักงานเขาก็จะสแกน QR code สแกนบาร์โค้ดตรงกระดาษสติกเกอร์ที่เราติดไปได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้อง ไปพึ่งพาอาศัยคนตาดีช่วยเขียนให้อีกแล้วนะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่สะดวกมากๆเลยค่ะ และจริงๆอ่ะยังมี อีกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาป้ายยาให้ฟังใหม่ สำหรับเครื่องปริ้นยี่ห้อนี้นะคะ ปริ้นได้เฉพาะแค่ Flash Express เท่านั้นนะคะ เจ้าอื่นยังจะปริ้นไม่ได้ค่ะ และใช้ได้ทนมาก นี่ก็ใช้มา 3-4 ปีแล้วยังไม่พังเลยนะคะ สติกเกอร์นี่ก็หาซื้อได้ หมดแล้วก็ซื้อใหม่ได้นะคะ ใช้ได้นานด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เรามาเจอกันโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
คุณบุ๋มบิ๋มเองได้ฝากลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ของ Shopee มาให้กับเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจอยากไปตำกันนะครับ ก็คือไปตามซื้อสินค้านี้ก็ สำหรับใครที่ติดตามผ่าน YouTube ก็อยู่ใน description นะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่ จะติดตามช่องทางอื่น ก็อาจจะลองสอบถามที่คุณบุ๋มบิ๋มหรือทักมาที่ผมก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งลิงก์กันไป แต่ว่าต้องบอกว่าอันเนี้ยเหมาะกับคนที่ชอบส่งของ แล้วก็มันก็ง่ายดีเนาะเพราะแอปพลิเคชัน Flash Express เนี่ยผมก็ใช้อยู่บน iPhone เหมือนกัน ก็ถือว่าเข้าถึงได้ดี ซึ่งตัวปรินเตอร์ตัวเล็กมินิตัวเนี้ยก็เขาทำมาของแฟลชเขาทำมาเองเลยเนี่ย แล้วก็ยังสามารถซื้อในส่วนของตัวสติกเกอร์ได้ด้วยนะครับผมใครสนใจก็ลองไปติดตามได้เลยนะครับ